อีกไม่นานหรอกนางนี่มันจะต้องกระเด็นออกจากเก้าอี้ CEO แน่ๆ ถ้าวันไหนที่ฉันกระชากเธอลงมาได้แล้วฉันจะเหยียบซ้ำให้มันจมตีน
เพราะอะไรพี่ถึงทำท่าเหมือนพี่จะเอาคืนอะไรเขาสักอย่างตลอดเวลา
นางงามพิษมันทำให้แม่เราต้องตาย
ผมเป็นพนักงานจากบริษัทกล้องวงจรปิดที่เคยดูแลระบบให้กับโรงพยาบาลวีรกรครับว่ามันมีคลิปจากกล้องตัวหนึ่งครับที่สามารถช่วยคุณได้
โอเค
เธออาจจะเหมือนไฟที่เผาทุกอย่างแต่ว่าข้างในมันไม่ใช่อย่างนั้นเป็นเพียงแค่ภาพลวงที่เธอสร้างมาเท่านั้นเพราะเธอนั้นเป็นไฟที่ให้ความอบอุ่นอาจยังไม่เห็นแต่ฉันก็ยังหวังเพราะรักของเธอที่ซ่อนเอาไว้ตรงนั้นมันเป็นรักที่เป็นของจริง